สวัสดีครับมาอีกแล้วทุกเวลาและเวลาตามกำหนดเวลาวันนี้ด้วยแต่วันนี้มาให้อาหารป้อนอาหาร
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เมตตามหา
เฮ้
เฮ
เฮ้
งเฮงเฮงวันนี้ก็เมตตาก็เอาเมตตานอนก่อนนอนก่อนลูกเร็วเดี๋ยวจะได้กิน
วันนี้นะคะวันนี้คุณตานะคะ
อ่ะ
มาป้อนอาหารน้องเมตตาและมหาเฮงนะคะ ดูนะคะว่า
อืม
น้องเมตตาจะฟังคุณตาไหมให้นอนจะนอนไหมอ่ะคุณตาลองสั่งดู
วิ่ง มันไม่ฟังตาแล้วนอนลูกนอนนอนนอน
ยังไง
น้องไม่ฟังตา
นอนนอน นอนนอนนอนเออ
เออ
เอ
เอ้
เออนอนเออมา
อ
ย
มาสูงลูกสูงสูงสูง
สูเก่งมากค่ะโอ้ขอนั่งเลย
เออสูงสูง
คุณน้องเก่งมากเลยค่ะ
อ่าวันนี้ก็ป้อนอาหารคุณตาอ่าป้อนอาหารเมตตา
น้องเมตตาเก่งมากเลยนะคะ น่ารักที่สุดเลย
น่ารักที่สุดเลยเมตตาเราเนี่ยเมตตาเอาเอาลง อร่อยมากอร่อยมาก วันนี้ได้ทำอ่าได้
น่ารักมากๆเลยค่ะมาเลยบ้านั่งลงมา
ป้อนอาหาร
นอนลงนอนลง
อร่อยๆ ฟักทองและผู้ชมทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเหมือนกับ
นั่งลง นอนลงเออ จ้ะ
เฮ้ยตด <laughs> ตดตลอดเลยอ่ะ
เมตตามหาเฮง เออวันนี้ก็ เนาะโอเคเนาะอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
แลมโบ้
อร่อยจ้าคุณตาอร่อยมากๆเลยค่ะ
ย่อยย่อยย่อย
เอออร่อยมาก
ย่อยนะ ย่อยนะ
เมตตามีความสุขมากเลยนะคะได้คุณตามาป้อนอ่าฟักทองในวันนี้นะคะฟินไปเลยแหละค่ะ
ย่อยนะ เออ อืม
ใช่ไหมฟินใช่ไหมโอ้ฟินฟินฟิน
อ่าย่อยย่อยย่อยคุณตามาแล้วคุณตามาแล้ว
น้องเมตตาฟินเนาะเออ คุณตามาหาแล้วจ้า
คุณตาโมแต่ไปปลูกหญ้าไม่มีเวลามาป้อนเมตตาเลย
เออฟินฟิน
มีแต่ปลูกหญ้าให้เขา ได้ประมาณหลายไร่อยู่สิบกว่าไร่
ฟินฟิน
แล้วนี่อะไรนี่ฮะ
สมาชิกค่ะ สมาชิกทั้งหลายทั้งแหล่นะจ๊ะเอ้ยสมาชิกค่ะ อร่อยไหมคะอ่ะคุณตามาทางนี้บ้าง
เขากินแบบเรียบร้อยเนาะ
คุณตาเดินมาทางนี้เลยเดินเลยเดินไม่เออ เก่งมากค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
เออเออบนสูงโต๊ะเออ
สูงอ่ะ โอ้ย
วันนี้ชิลเนาะมีคนช่วยป้อนอาหารแล้วชิล
เนาะ อืม น่ารักเลย สูงสูงสูง
ฟินมากค่ะวันนี้
อืม อ่ะใหญ่ๆสิอ่ะ ใหญ่ๆสิ กินได้ไหม อู้ จริงนะ โอ้โห ใหญ่ๆก็เอาได้เหมือนกัน อืม อืม อืม
อร่อยไหมคะอร่อยเนาะน้องเมตตาอร่อยมากได้คุณตามาป้อนฟักทองวันนี้ฟินไปเลยนะใช่ไหมคะ
ย่อยย่อย ย่อย ย่อยย่อย
ฟินไปเลยตาเหลือกไปเลยค่ะ
ย่อย อืม ตอนแล้วคุณตาที่ไปปลูกหญ้า
โอ
บน้มันนั่นแต่ก่อน
โอ้ฟินฟินฟินโอ้ฟินฟิน ฟินฟินฟินโอ้ฟินฟิน <laughs> นวดเมตตาค่ะ
คุณตามองแล้วก็หันกลับ
ตารับไม่ได้กับพฤติกรรมลูกสาวนะคะ
โอ้ยฟินฟิน ฟินไปเลยค่ะวันนี้
หมดแล้วหมดแล้วโอ้รวมหมดแล้ว
ผลักออกยังไง
รวมหมดแล้วหมดแล้ว
เบี่ยงหัวไปนิดนึงกระเด้งออกเลยจ้ะ
รวมหมดแล้วหมดแล้ว
เอาธรรมชาติ
ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราป้อนอ่า ฟักทองนะคะ ให้กับน้องเมตตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปป้อนพี่มหาเฮงต่อเลยค่ะ มาจุ๊บแม่จุ๊บจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บ จุ๊บค่ะจุ๊บจุ๊บ
ฮะ
เยอะ
ไว้น้องกบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ทำร้ายหมา
เขาหักตรงซักอ่ะ
มาจุ๊บจุ๊บมามาเมตตามาจุ๊บจุ๊บมาเมตตา
เขาตะกังเอผียิงเด่นว่า
เมตตามาจุ๊บมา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  จุ๊บมาจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บเอ๊ะไม่มีของกินไม่จุ๊บเลย